สวัสดีครับวันนี้มาทำขนมกัน
สวัสดีค่ะ เราซื้อขนมอะไรมา
ขนมจากญี่ปุ่นขนมเจ้าชุบชุบเดียว
อืม
วิธีทำก็จะเป็น อะไรบ้างนี่ เอ้ยช้อนเก็บไว้ก่อนผิดด้านหรือเปล่า ด้านนี้แหละ โอ้เพิ่งรู้แล้วว่าด้านหลังอะมันเป็นแบบนี้
อืม
ด้านหลังมันลีลาย
อ๋อเดี๋ยวต้องแกะอันนี้ออกก่อน
ไปเตรียมน้ำเอาน้ำในนี้ละกันหยดเนาะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำ
เอาน้ำในนี้ไหม
ได้เออเออไม่ต้องเยอะใช่ไหม
แค่ใช้หลอดแล้วก็หยด ใส่อันไหนกระดาษเป็นอันดับแรกก็
มันมองไม่ชัดเลยน้องน็อต
มองจากด้านหลังจาก
อ๋อเหรออ่ะเดี๋ยวแม่ฉีกให้
นี่จากด้านหลัง
อ่ะโอเค
มองจากด้านหลังแล้วก็ทำแบบนี้
รู้แล้วค่ะเดี๋ยวแม่ฉีกให้
แล้วเราก็ทำแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้
รู้แล้วเดี๋ยวแม่ฉีกให้ อ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่ะน้องน็อตไม่ได้แค่นี้แหละ
โอเค
อ่ะ
อันดับแรกก็คือ
อันดับแรกจะต้อง
เอาชิ้นส่วนแยกออกจากกันก่อน โอ้ย ส่วนนี้แค่นี้หรือเปล่า
ก็มีน้ำมีสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีส้ม
สีแดงสีฟ้าสีส้มอ่ะ
นี่ไงสีแดง
สีแดง
สีแดงแบบนี้ให้เพื่อนดูลูก
สีฟ้า สีแดงสีฟ้าสีส้มจริงๆนะไม่เชื่อไปดู นี่ดูชัดๆไปดูตู้ เห็นแล้วยังโอเค ก็บอกให้เอาวันนี้พับนะ ไม่จริง แดงฟ้าส้มใช่ไหมแล้วทำยังไงต่อ
ใช่แล้วก็เอาอะไรอ่ะ
น้ำหรือเปล่า
เอาอะไรใส่ แม่ดูก่อน
ถ้าเกิดคลิปนี้จบเดี๋ยวต่อ EP 2เด้อ ขนมต่อไปน่าจะเป็น EP 2อันนี้ EP 2อันนี้
น่าจะเป็นน้ำนะน็อต
EP 3นะ จำตัวดูเอาไว้เลย
ใช่น่าจะเป็นน้ำน้องน็อตน้องน็อตต้องใส่ถ้วยใหญ่ก่อนเอาน้ำใส่หนึ่ง
ถ้วยใหญ่ถ้วยนี้หรือเปล่าหรือถ้วยนี้
ใช่ ถ้วยนี้แล้วอันเนี้ยเอาเนี้ยใส่น้ำ
ถ้วยไหน อะไรนะ
อันเนี้ยใส่น้ำไว้สำหรับ
แล้วอันนี้ใส่อะไรอ่ะแล้วอันนี้ใส่อะไรอ่ะ
คอยคอยหยดไง อันนี้ใส่ผงสีซองสีส้มก่อนลูก
แป๊บนึงนะ
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงต้องหนุดก่อน
อ่ะ
ไม่มีน้ำต้องหนุดก่อน
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้น้องน็อตอยู่ตรงนี้แหละเอาสีส้มใส่ก่อนเดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้
สีส้มอันนี้ใช่ไหมซองใหญ่ ทุกคนซองใหญ่เด้อ
สีส้ม
สีส้มสีส้มสีส้มอ่ะเด้อ ใส่ไปให้หมดเลยไหม
ไม่งั้นก็น่าได้ใส่หมดแล้วเนาะ
นี่คือครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกสิ ครั้งที่สามครั้งที่สี่ละมั้งนะทุกคนแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ลงเลย ตอนนั้นลองซื้อมากินก่อน ว่า เห็นว่ามันอร่อยก็เลยจะมารีวิวกับทุกคนไง วางไว้ก่อน คนขอลองชิมเม็ดหนึ่งได้ไหม
อันนี้ทำออกมาแล้วเป็นไรหรือใส่ใหม่ นะ
ทำไมมันเหมือนแป้ง คาร์บอนไดออกไซด์เลยอ่ะ
หรอ
มันเหมือนแป้งข้าวโพดอ่ะแล้วบอก เนี่ยทุ
เอาตักน้
กคนแป้งจะเป็นแบบ
ำใส่ในนี้ลูก
ไม่เอา
มาตักน้ำใส่ในถ้วยเล็กก่อน
เอาไว้เยี่ยไว้เยี่ยนี้
อ่ะ ตักได้ปะ อ่าถ้วยหนึ่ง
แล้วบอก
อ่ะ น้อยไปปะให้เต็มให้เต็มไอ้นี่
น้อยไป
อ่ะโอเค
ในนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ โห งั้นว่าลองคนก่อนดีกว่า
อืม อืมต้องค่อยๆคนลูก
เพราะว่ายังไม่พอนะ
อืม ไม่หนูต้องคนให้มันเข้ากันก่อนลูก เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวมันยังไม่เสร็จไงน็อต
ไม่มีรสชาติแต่มันขมอ่ะ
เดี๋ยวอย่าใส่เยอะเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวต้องใส่อย่างอื่นแล้วเดี๋ยวมันจะเหลวนะถ้าน้องน็อตใส่เยอะเกิน
ประมาณนี้ได้ไหม
คนให้มันเข้าก่อนน้องน็อตคนให้เข้ากันให้หมดก่อนลูก คนก่อน
เริ่มจับตัวเข้ากันแล้ว มันใช่ปะเนี่ยทำไมมันน้อยจัง
มันจะข้นอย่างนี้แหละ
เราทำแป้งอยู่เลยอะ
คนให้เข้ากันยาง คนให้เข้ากันคนให้แป้งให้มันทุน้องน็อตแป้งมันยังไม่หมดเลย
แป้งมันก็ติดตามขอบแบบนี้แหละ โอ้เหนียวเหมือนสลามเลยอะ
คนได้ไหม
นี่คือสภาพแป้งของเรานะคะทุกคนเหมือนน้ำผึ้งเลยอะ <laughs> เหมือนผึ้งที่เขาเอามาเจียวเหมือนไข่เจียว
อืม
6 นาทีละ
ไป พออันนี้เสร็จนะลูกก็ใส่สีฟ้าน้องๆใส่สีฟ้าลงไปในนี้ค่ะ
โอเค อันนี้วางไว้ก่อนสีฟ้านะทุกคนสีฟ้าจะเป็นแบบนี้ ทำตามเราได้เลยนะ ไปดูที่วิดีโอแล้วนะแต่ขอ
สีฟ้า สีฟ้าใส่ไปในนี้นะคะ ได้ไหม
ต้องเก็บด้านนี้แน่เลย
ได้ปะ
แป๊บนึงนะ
นี่ไม่มันมีรอยนี่ไงลูก
อ๋อรอย
มันมีรอยฉีกปะ แล้วหนูต้องฉีกใกล้ๆตรงนี้หน่อยเดี๋ยวหก
อ๋อตรงนี้ เด็กญี่ปุ่นเขาก็กินของญี่ปุ่น เทลงไปแล้ว
เทลงไปเลยค่ะ เอ้ย
น่ากินน่ะ
มันเป็นสีฟ้า แล้วน้องน็อตก็เดี๋ยวนะ
ใส่น้ำอีกทีหนึ่งแน่เลย
ไม่ต้องใส่น้ำแล้วคนเลยค่ะ
คนเลย คนเลคนเลนี่คือสภาพของเรานะครับ
คนเลย ดูยัง
มาดูใกล้ๆนะ
ให้เพื่อนๆดูยัง
แป๊บนึงนะ เห็นไหม หรือไม่เห็นว่าคะเนาะ
เห็นไหม
เห็นนะ
เห็นปะ
โอเคเห็นแล้ว โอเค โอเคทีนี้ก็ถึงเวลาคนเลคนเลนะครับทุกคน คนเล คนเลเลคนเล เลคนเล โอ้ย
คนก่อนนะถูกแล้วลูกทำอย่างเงี้ยถูกแล้ว เป็นไงคะ
ลงคลิป
เด่นมากเลยนะ คนให้เข้ากันลูก
โอ้ย
เออสวยสวยน่ากินน่ากิน
ขนมญี่ปุ่นมันก็น่ากินนะ มีแค่3 อันเองเหรอ
ใช่ อันนี้จะเป็นตัวสีแดงจะเป็นท็อปปิ้ง
เสียงอะไรอ่ะเสียงยักษ์พูดเหรอเสียงอะไรอ่ะ
เสียงยักษ์คำราม
ว่าสีฟ้าเหมือนสลามเลยอ่ะ น่ากินมากเลยอ่ะแต่ตอนนี้เรา
คนให้มันขอบขอบมันเท่ากันลูกเออ นั่นแหละ
โอ๊ย
อร่อยไหม
เดี๋ยวเปรี้ยวไปหน่อย
ออกเปรี้ยวๆต่อไปนะเอาสีแดงเทใส่อันนี้ลูกเทใส่อันเล็ก
สีแดง เอ๊ะจับแล้วมันดีอ่ะ
สีแดงเทใส่อันเล็ก
นี่คือสภาพอะ ถ้าของคนทำสำเร็จ อ้าปากเอ้ย อ้าปาก นี่ไปเป็นของทุกคนโอเค มันออกท่า
อืม
นึกสภาพตอนทำเสร็จ
น่ากินไหม
น่ากินมากเลยเนาะ
ทีนี้แกะท็อปปิ้งแล้วลูก
แกะทับเปียง เอ้ย ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็น EP 2สุกัสจะเป็น EP 3
เดี๋ยวอันนี้ใส่
ท็อปปิ้ง ว้าว
มีรอยฉีกไหมลูก
อันนี้มีรอยฉีกแต่ว่า
เทใส่ในนี้
ท็อปปิ้งกินเหมือนอาหารปลา
เหรอ
กินเหมือนอันนั้นเลยอ่ะที่เราเทใส่น้ำวิตามินอ่ะ
มันเป็นมัชเมลโล่เปล่า
กินเหมือนวิตามินอันนั้นเลยอ่ะ
แต่มันคือมัชเมลโล่ป่ะลองเทก่อนแล้วลองชิมสิ
กินเหมือนวิตามินเลยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่เหมือนวิตามินน้องๆมันก็เหมือนพวกขนมหวานนั่นแหละ
แต่กินมันเหมือนวิตามินอันนั้นเลยนะ
เหมือนลูกอมอ่ะเออเหมือนลูกอม ลองเคี้ยวสิ
อร่อย
แล้วทีนี้น้องๆก็มาตกแต่งได้แล้วก็เสร็จแล้ว ที่น้องๆก็ปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็ทำเป็นไอ้นี่ได้
ปั้นอะไรใช้มือปั้นนี่นะ
แล้วก็ใช้อันนั้นทำเป็นกลมๆสิลูก แล้วแต่เลยว่าน้องๆอยากทำแบบไหน
อันนี้ถ้าเกิดกินอิ่มอ่ะ
พอค่ะก็ไม่ถ้าไม่อยากกินก็พอละ
อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนมา
ทำให้นะ
EP 3ก่อน อันนี้วางไว้ก่อน บ๊ายบาย